ภายในห้องโถงใหญ่แห่งพระราชวังหลวงอาณาจักร Utopia ทาชาที่กำลังเกาะแขนพี่ชายด้วยความประหม่าอยู่ในชุดกระโปรงสีขาวยาวกรอมเท้าปักดิ้นทองอ่อนช้อยใบหน้าเนียนใส ราวกับเนียนดังเนื้อมุกอย่างดีซึ่งถูกคลุมด้วยผ้าสีขาวโปร่งตั้งแต่จมูกลงมาเปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่อหลังจากได้ดื่มไวน์ชั้นเลิศไปหนึ่งแก้ว ทาชายิ้มบางมองอาหารสารพัดเมนูที่ตั้งอยู่บนโต๊ะโดยความตื่นตาตื่นใจ ในขณะที่หล่อนไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้างหารู้มิว่ายังมีคนหนึ่งทอดสายตามองหล่อนอยู่ไกลๆ เจ้าของดวงตาสีนิลคมราวกับแววตานกอินทรีภายใต้แพรขนตายาวคือชายหนุ่มผิวเนียนกระจ่าง โครงหน้ายาวเรียวได้รูปไร้ที่ติติงล้อมกรอบเส้นผมสีเข้มเหมือนโดนปั้นมาจากเทพนิยาย เขาชายตาจ้องมองไปยังเสี้ยวหน้าที่ดูอ่อนโยนของหล่อนซึ่งถูกคลุมโดยผ้าสีขาวบาง แม้จะไม่ได้อยู่ในเครื่องแต่งกายชั้นเลิศหล่อนกลับดูโดดเด่นยิ่งกว่าหญิงสาวในงานคนอื่นๆเขาจับจ้องมองภาพเบื้องหน้าราวกับดูงานศิลป์ยาวนาน จนกระทั่งไม่รู้ตัวเลยว่าไปหยุดอยู่ตรงหน้าหล่อนเสียเข้าให้แล้ว หัวใจของทาชาเต้นไม่เป็นจังหวะมือบางที่ถือจานอาหารเล็กๆสั่นเทาด้วยความตื่นเต้น
สวัสดียามค่ำ
หล่อนรู้ดีว่าเขาเป็นใครทั้งจากความทรงจำและจากการแต่งกาย คนคนนี้ช่างดูเหมือนเจ้าชายอีสเตอร์คนรักเก่าของหล่อนไม่มีผิดเพี้ยน
เต้นรำกับเรานะ
เพคะฝ่าบาท
แสงไฟในงานหรี่ลงพร้อมกับเสียงจอแจของผู้คนภายในงานต่างเงียบลงราวกับใครใช้เวทมนต์ นักดนตรีฝีมือดีที่นั่งประจำอยู่ทั้งสี่มุม เริ่มบรรเลงจังหวะวอลซ์เบาๆสัมผัสของเจ้าชายทำให้หญิงสาวหมุนตัวไปตามจังหวะเพลงอย่างอัตโนมัติหล่อนรู้สึกว่ากำลังเต้นรำอยู่บนปุยเมฆอ่อนโยนเบาสบาย ทาชาแนบแก้มลงบนแผ่นอกกว้างนั้น หล่อนได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้นชัดเจน ร่างสูงกระชับร่างบางให้แน่นขึ้นเขาตระคองกอดหล่อนด้วยความรักใคร่ ในขณะที่ทั้งคู่ยังคงเต้นรำไปเรื่อยๆท่ามกลางสายตานับพันที่จดจ้องมายังกลางฟลอร์ ทาชาสูดกลิ่นหอมจากอกอุ่น ก่อนจะค่อยๆก้าวเท้าถอยหลังกลับมาสบตากับเขาหล่อนมองลึกลงไปในแววตาสีนิลด้วยความคุ้นเคย พยายามควานหาความทรงจำเก่าๆ
อีสเตอร์ ฉันคิดถึงคุณมากเหลือเกิน
แต่แล้ว
ฮะ
หล่อนก็ต้องผิดหวัง แววตานี้ไม่ใช่แววตาอบอุ่นของเจ้าชายอีสเตอร์สุดที่รัก แม้จะเป็นแววตาแบบเดียวกัน หากแต่ดวงตาคู่นี้กลับว่างเปล่าและกลวงเกลี้ยง ฝีเท้าของหล่อนชะงักทันที
ผู้ชายคนนี้ ไม่ใช่อีสเตอร์นี่นา
หยุดทำไมล่ะ
นี่เขาเป็นใครกันแน่
ขอโทษทีนะ เราอาจจะเสียมารยาทไปหน่อย ที่ไม่ได้แนะนำตัวและมาเต้นรำกับเจ้า ไม่สมเป็นสุภาพบุรุษเลยใช่ไหม เราคือเอเดน องค์รัชทายาทลำดับที่2แห่งราชวงศ์ยูริว เจ้าของงานวันเกิดนี้
แย่แล้ว เจ้าชายคนนี้ เจ้าชายผู้ไม่เอาถ่าน ขี้อิจฉาและเอาแต่ใจ เลือดร้อนจนได้ฉายาว่าเป็นแกะดำแห่งราชวงศ์ นี่ฉัน ดันมาเต้นรำกับฝาแฝดคนรักเก่างั้นเหรอ?
Utopia ลำนำรักเจ้าชายในฝัน อ่านต่อได้เลยที่ LINE WEBTOON มีนิยายออนไลน์แล้วนะ